ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำ เราจะมาสอนเล่นแอป Buzzbreak ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ เป็นแอปหาเงินที่เป็นตัว B นะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ เราจะใช้พู่กันวาดก่อน ตัวนี้นะคะ ให้กดตัวนี้เข้าไปนะคะ ร้อย พอกดเข้าไปทางเราได้ล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สักครู่นะคะ ก็จะมีข่าวให้เราอ่านก็สะสมแต้มไป 3,000 แต้มก็จะได้เท่ากับ 1 บาท เราสามารถถอนเงินทาง True Wallet ได้เลย นี่เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ ว่าจะได้จริงไหมเนาะ นี่ ที่จริงเราก็ล็อกอิน เนี่ยค่ะ ตอนนี้ทำได้ 2,060 คะแนน เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราทำจนถึง 3,000 ก็จะสามารถถอนเงินได้ แล้วก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะคะ
คุณกังวลอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับเกมเงินสด
มันก็จะมีโฆษณาเข้ามานะคะ
ไม่สามารถถอนเงินได้
ไม่สามารถถอนเงินได้
ไม่สามารถถอนเงินได้ ผสานอัญมณีบ้าถอนเงิน หรือเปลี่ยนเป็นเงินสดได้อย่างง่ายดาย คุณต้องการจะลองไหม ถอนได้เหรอใช่สารอัญมณีบ้าถอนเงินง่ายคุณชนะ
ถอนได้เหรอ
เท่าไหร่ เราจ่ายตรงเข้า True Money ของคุณ เล่นต่อไปคุณอาจจะชนะ 10,000 บาทในเวลาอันสั้น ดาวน์โหลดผ่านวิดีโอนี้ตอนนี้คุณอาจจะได้โบนัส 10,000 บาทสำหรับผู้เล่นใหม่ เพียงกดปุ่มด้านล่าง และรับเงินของคุณเดี๋ยวนี้เลย
ในระหว่างนั้นจะมีโฆษณานะคะ แต่มันขึ้นว่าเพื่อจ่าย1บาท คุณต้องการ 3,000 คะแนน ขณะนี้คุณมี 2,270 อ๋อ แปลว่าดูวิดีโอนี่ก็น่าจะได้ด้วย ถ้าชวนเพื่อนก็ได้เพิ่มอีกนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีรายละเอียดตรงเนี้ย 10,000 ก็ได้ 3 บาท แต่ก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะ เราก็กดไปที่ เนี่ยค่ะ คำว่าบ้านหรือโฮมของเขานะคะ กดไปที่ตัวนี้ค่ะ พอกดปุ๊บก็จะมีข่าวให้เราอ่าน เวลาอ่านข่าวเนี่ยค่ะ เราก็กดเข้าไป สมมุติว่าทางเราเลือก อ่านข่าวเรื่องนี้นะคะ เนี่ยฉีดยาแรงนะคะ เรากดเข้าไป พอกดเข้าไปเนี่ย วิธีที่เราจะทำให้มันได้เงินเนี่ย มันไม่ยาก แต่มีโฆษณาขั้นอีกแล้ว
ชีวิตไปต่อไม่สะดุด อร่อยได้ไม่มีหยุดฟู้ดแพนด้าสั่งกิน สั่งใช้ สั่งได้ทุกวัน
ก็จะมีโฆษณาขั้นมาตลอด สำหรับใครที่อยู่บ้านอยากหารายได้ก็เข้าได้ พอเราเปิดเข้ามาในหน้าของข่าวเนี่ย เราก็อ่านให้มัน เราสังเกตตรงที่ ตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือเนี่ย เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะโหลดไปเรื่อยๆ โหลดไปเรื่อยๆ แล้วก็เลื่อน เลื่อนลงนะคะ เลื่อน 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 จนมันวงครบเนี่ยค่ะ วงครบรอบของตัวหนังสือแล้ว แล้วก็เลื่อน เขาก็จะบอกให้เราเลื่อนลงไปสุด เลื่อนลงไปสุดนะคะ เลื่อนลงไปสุดปุ๊บ แล้วก็รูดขึ้น แล้วก็ปัดขึ้นนะคะ อย่างนี้ก็จะได้ 30 คะแนนสำหรับการอ่าน บางทีเราก็อ่านไม่ครบก็ได้อะไรเงี้ย ค่อยๆ ค่อยๆ เข้าไปให้ดูจังหวะนะคะ ถ้าดูวิดีโอก็จะได้แค่ 10 คะแนนนะคะ ก็กดเข้าไปที่วิดีโออย่างเงี้ยค่ะ มันก็
เดียนมาชวนหิวกันด้วยเมนู เมี่ยงปลาทอด ราดด้วยน้ำจิ้มสุดแซ่บถึงสอง
เราก็จะสังเกตรูปตัวของขวัญนะคะ เหมือนเดิมเหมือนกับตัวหนังสือ แล้วก็กดเข้าไป เดี๋ยวกันนะคะ กดเข้าไป
ด้วยพริกขี้หนูพริกสีแดงโขลกให้ละเอียดเลย
มันก็จะโหลด หมุนจนครบนะคะ ให้หมุนจนครบเลย หมุนจนครบ ก็จะได้ 10 คะแนน ถ้าสะสมไปเรื่อยๆจนถึง 30 เดี๋ยวต่อมาเราจะมาสอนวิธีการถอนเงินนะคะ เดี๋ยวให้ทางเราทำให้ได้ถึง 3,000 ก่อนว่าจะถอนได้จริงไหมเนาะ เราก็กดเหมือนเดิมนะคะ ที่ตัวของขวัญ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ เรียบร้อย 10 คะแนนนะคะ